สวัสดีครับ FC YouTube ช่างเอ๋ทำได้นะครับ คลิปนี้นะครับช่างเอ๋จะพาเพื่อนๆมาล้าง ตัวอินเตอร์คูลเลอร์นะครับรถตู้ commuter นะครับ ตั้งแต่ปี 2005 นะครับ ขึ้นมานะครับ 2005 ขึ้นมานะครับ เพราะว่า ทำไมต้องล้าง เพราะว่า ไอระบายนะครับน้ำมันเครื่องนะครับเขาจะ เข้ามาก่อน เทอร์โบนะครับจะดูดเข้าตรงปากเทอร์โบแล้วก็จะ ออกมานะครับผ่านอินเตอร์คูลเลอร์มาเข้า ID นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสกปรกที่มาจากการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็จะดูดเข้ามาผ่าน ตัว กรองต่างๆโดยเฉพาะเทอร์โบนะครับก็จะดูดเข้ามาในท่อ ID นะครับ โดยที่รถตู้คันนี้นะครับมีน็อตเบอร์ 12 นะครับ อยู่ 3 ตัวนะครับ 1 2 แล้วก็ด้านล่างนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีน็อต ยึดท่ออินเตอร์นะครับอยู่ 2 จุดนะครับทั้ง in ทั้ง out นะครับคือเข้าและออกนะครับ เมื่อเราปลดออกมานะครับ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ กระจังหน้าด้านหน้าเราเอาออกด้วยนะครับเพื่อนๆ เอาออกด้วย นะครับ สังเกตดู ท่ออินเตอร์ก็จะมี สิ่ง ปฏิกูลนะครับ เต็มเลยนะครับ สิ่งพวกคราบน้ำมันเป็นเหนียวๆหนืดๆนะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้ก็จะทำให้ อินเตอร์ของเรานะครับ มีการไหลเวียนอากาศไม่สมบูรณ์นะครับ คือระบายอากาศ ได้น้อยลงนะครับ ระบายความร้อนจากเทอร์โบได้น้อยลง ก็จะทำให้ รถของท่าน กินน้ำมันขึ้นไม่มีกำลังนะครับ มีส่วนนะครับ เราจะล้างด้วยน้ำมันเบนซินนะครับเบนซิน 9195 นะครับ เราจะทำให้ดูนะครับ ผม ตอนนี้เราก็ใช้น้ำมันนะครับ นี่ประมาณลิตร2ลิตรนะครับ ในการล้างนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะปิด ถุงไว้เอายางรัดนะครับ แล้วก็เราก็จะเทใส่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ดู คราบในสกปรกเหนียวหนืดมากนะครับ รถคันนี้ก็ประมาณการนะครับ น่าจะมีเป็นล้านกิโลนะครับล้านนิดๆเลยนะครับ อินเตอร์ไม่เคยล้างนะครับ ล้างแล้วเราจะทดลองขับนะครับ ว่ามันแรงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ครับหลังจากที่เราเติม น้ำมันนะครับ ประมาณไม่ถึงลิตรก็ได้นะครับ ให้มีอากาศนะครับเพื่อเวลาเราเขย่าเนี่ยก็จะมีอากาศไป กัดเซาะนะครับเป็นฟองไปกัดเซาะนะครับ แล้วเราก็จะปิดฝาไว้ทั้งสองด้านแล้วเราจะเขย่านะครับ เพื่อนๆ เขย่านานๆเลยก็ได้ครับ ไม่ต้องใจร้อน ทำสักประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ จนกว่าเขาจะสะอาดนะครับ ผมพอเขย่าได้ สักระยะนะครับ เราจะ ลองเท นะครับ ออกมาดูนะครับว่ามันดำขนาดไหนนะครับ มือเดียว ลำบากหน่อย <laughs> อย่างดำเลยครับเพื่อนๆ ดำมากๆ โอ้มีเศษ เหล็กด้วยนะครับ เศษเหล็กออกมาด้วย โอ้ หล่น <laughs> นี่มีเศษเหล็กออกมาด้วยนะครับเนี่ย ในท่อนะครับอาจจะเป็นเศษดูดจากอะไรมาไม่รู้ ในอินเตอร์นะครับ ก็ดำพอสมควรนะครับนี้เราจะล้าง ด้วยน้ำแฟบนะครับ เขาบอกว่าเวลาเราล้างด้วยน้ำแฟบนี่ต้องเป่าน้ำออกให้หมดนะครับ น้ำใส่นะครับ น้ำใส่ก็ไล่คราบน้ำมัน นะครับ หลังจากนั้นก็ล้างแฟบนะครับ แฟบใส่เขย่าเหมือนกันนะครับ ถ้าล้างอย่างนี้นะครับต้องไล่น้ำออกดีๆนะครับเพื่อนๆ ครับตอนนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ค่อนข้างจะ โอเคระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำยาที่ มีฤทธิ์แรงนะครับใช้แค่ น้ำมันเบนซินล้างรอบแรกแล้วก็ตามด้วย น้ำแฟบนะครับแล้วก็เขย่าเขย่า จนกว่าน้ำจะใสครับก็มีคราบเขม่าออกมาพอสมควรนะครับตอนนี้เราจะประกอบนะครับ ประกอบเข้าที่เดิมแล้วก็จะทดลอง ดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับผมตอนนี้ประกอบเรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อย เช็ครอยรั่วรอยอะไรก็ไม่มีปัญหาครับไม่มีรั่ว นะครับ ทีนี้นะครับเราสังเกตว่าอินเตอร์ของเรานี่ ล้างแล้วมันต่างกับของเดิมไหมนะครับ บอกได้เลยว่ามันต่างแน่ๆนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยครับเราเอาน้ำมันเบนซินล้างนี่มีคราบเขม่าออกมาเยอะมากเลยนะครับ รถที่ อายุการใช้งานมากกว่านะครับ 500,000 กิโลนะครับ 300,000 ไปนี่เริ่มล้างได้เลยนะครับ แต่ว่ารถคันนี้นี่เป็นล้านเลยนะครับ FC เป็นล้านเลยนะครับเรามาจับตรงนี้นะรู้เลยนะครับตรงนี้จะค่อนข้างจะอุ่นนะครับตอนนี้ค่อนข้างจะอุ่นนะครับเราเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเย็นขึ้นเย็นขึ้นเย็นขึ้นนะครับนี่เย็นเย็นเห็นได้ชัดเจนนะครับไม่มีอุณหภูมิวัดนะครับเนี่ยเหมือนกับเรา จับพวกไอ้ ท่อฉีดนะครับท่อฉีดของน้ำยา แอร์นะครับเนี่ยประมาณเดียวกันเลยนะครับจะเย็น เย็น เห็นได้ชัดเจนเลยครับฝั่งนี้ก็จะอุ่นนะครับแสดงว่า อินเตอร์คูลเลอร์มีการระบาย นะครับ ระบายอากาศ จากเทอร์โบนะครับ และก่อนเข้า ท่อไอดีนะครับปรากฏว่า เป็นที่น่าพอใจนะครับ เย็นเย็นนะครับอากาศเย็นก็จะทำให้ ลดควันดำนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับเดี๋ยวพิสูจน์ให้ดูเหยียบคันเร่งสัก 3,000 รอบ ต้นรถคันนี้บอกเลยว่า remap มานิดหนึ่งนะครับ เหยียบคันเร่งดูนะครับ ที่เห็นควันเนี่ยเป็นควันจากฝุ่นนะครับ ไม่ใช่ควันดำนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ3,000 4,000 รอบนะครับ ไม่มีควันเลยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยควันเยอะนะครับ เพื่อนๆที่มี ควันดำเยอะก็ ล้างตัวนี้ได้เลยนะครับ ล้างตัวนี้เลยรับรองหายนะครับมาจับอีกรอบนะครับเห็นไหมครับ พอเราเหยียบคันเร่งนี่อุ่นจนร้อนเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเย็นนะครับ เย็นเห็นได้ชัดเจนนะครับ อุณหภูมิต่างกันเยอะนะครับ ก่อนเข้าและก่อน ขาออกนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับคลิปช่างเอ๋ทำได้เลยนะครับ ล้างอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ ใดๆก็ตามที่ใช้ เครื่องดีเซลนะครับ ที่มีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ